สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนโสดชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2567 นะ เรามาดูกันว่าจะมีคนเข้ามาปิ๊งมีคนเข้ามาขายขนมจีบชาวธาตุไฟไหมนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ 3 ดาบ Temperance The Chariot ค่ะ The Moon ค่ะสำหรับคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ในหลายๆคนนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้กำลังมีคนเข้ามาให้เลือกหรือว่ามีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ มีคนเข้ามาขายขนมจีบ พร้อมกันมากกว่า1คนแน่นอนในตรงนี้อาจจะเป็นความวุ่นวายของ การมีเสน่ห์ของตัวเองของชาวธาตุไฟเองอะค่ะ ที่อาจจะมีคนเข้ามา อยากคบอยากคุยอยากดิวเนาะแล้วทำให้ชาวธาตุไฟตัดสินใจยากค่ะ ในตอนนี้เนาะเป็นไปได้สูงมากๆเลย พลังงานเหมือนกับว่า ยังไม่ได้เลือกยังไม่ได้ตัดสินใจอะว่าจะคุยกับใครแบบเป็นหลักจะคุยกับใครแบบจริงจังเพราะว่าเหมือนกับตัดสินใจไม่ได้นะตอนนี้นะคะ สองไม้ Queen of Swords สามไม้อะในหลายๆคนค่ะ คนโสดชาวธาตุไฟก็เป็นไปได้เช่นกันว่าตัวคุณเองเข็ดขยาดกับความสัมพันธ์เข็ดขยาดกับ การที่ได้คุยกับใครได้คบกับใครแล้วมันเหมือนกับเจอกับปัญหาของเรื่องบุคคลที่3มือที่3รักสามเศร้าที่เคยเลิกรากันมาที่เคยมีประเด็นกันมาแล้วมันทำให้ยังรู้สึกเข็ดยังรู้สึกกลัวรู้สึกหวั่นใจอยู่นะคะ ในตรงนี้เป็นไปได้สูงด้วยว่าจะมีโอกาสได้กลับไปคุยกลับไป return กับคนรักเก่ากับคนเดิมๆกับคนเก่าๆนะ ที่มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันใหม่ในช่วงเดือนนี้นะคะมีโอกาสที่จะ กลายเป็นรัก return ได้นะคนโสดชาวธาตุไฟในหลายๆคนค่ะ8ไม้นะคะ The Emperor และตามมาด้วย Judgment คนโสดชาวธาตุไฟนะคะคนที่เคยแบบ move on กันมากับความสัมพันธ์เก่าเนาะในตรงนี้จะมีการกลับมาเคลียร์ใจกันจะมีการกลับมาคุยกันใหม่แล้วก็สานความสัมพันธ์กันใหม่เริ่มต้นใหม่กับคนเดิมคนเก่านะคะ มีประเด็นมีพลังงานขึ้นมาค่อนข้างสูงส่วนอีกในหลายๆคนเนาะคนโสดชาวธาตุไฟก็มีโอกาสที่จะได้พบกับ ความวุ่นวายในความสัมพันธ์หรือว่ามีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามา อยากที่จะ คุยอยากที่จะดีลกับชาวธาตุไฟพร้อมๆกันถึง2คนสร้างความวุ่นวายสร้างความลำบากใจให้กับชาวธาตุไฟค่ะเพราะทั้ง The Chariot ขึ้นมาแล้วก็ The Moon ขึ้นมาไม่สบายใจกับ คนที่เข้ามาในช่วงนี้ไม่สบายใจคือว่าเลือกไม่ถูกตัดสินใจไม่ถูกว่าจะคุยกับใครจะดีลกับใครเนาะมันในหลายๆคนอาจจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกลายเป็นความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้าเกิดขึ้นได้ค่ะสำหรับคนโสดชาวธาตุไฟนะ มีโอกาสที่จะได้คุยกับคนที่เจอแบบเป็นรักทางไกลรักออนไลน์นะคะในตรงนี้เป็นชาวต่างชาติก็เป็นไปได้หรือเป็นคนที่อยู่ไกลจากชาวธาตุไฟค่ะมีพลังงานขึ้นมาสูงเลยในตรงนี้เขาจะมี ลักษณะของคนที่ วุฒิภาวะดูโตเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นคนที่อายุมากกว่าชาวธาตุไฟนะคะโดดเด่นมาทางชาวต่างชาติแล้วคนที่อายุมากกว่าแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีอีโก้สุขุมดูนิ่งๆดูมีเสน่ห์ค่ะในตรงนี้นะคนที่จะเข้ามา ในช่วงเดือนนี้ก็เป็นอะไรที่ในหลายๆคนคนโสดในหลายๆคนคิดตัดสินใจยากค่ะว่าจะเลือกคุยกับใครในหลายๆคนก็เหมือนกับเป็นคนที่รออยู่แล้วเป็นคนที่ มีความหวังอยู่แล้วว่าจะได้กลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็จะได้กลับมาคุยกันในช่วงเดือนนี้นะคะ โอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะเป็นชาวธาตุใดราศีใดเอ่ย9ถ้วยนะคะ5ดาบ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคนคนนี้ Page of Cup โดดเด่นที่พลังงานของชาวธาตุน้ำค่ะมีนกรกฎพิจิกนะ6ไม้ The Tower จะเป็นอะไรที่ได้พบกันแบบปัจจุบันทันด่วนค่ะในตรงนี้7ดาบ ค่อนข้างมีพลังงานสูงใน ชาวธาตุน้ำนะแล้วก็มีพลังงานของชาวธาตุลมขึ้นมาด้วยค่ะในตรงนี้ชาวธาตุลมก็จะเป็นเมถุนตุลและกุมนะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้พบได้เจอกับ ชาวราศีหรือว่าชาวธาตุที่มิกาบอกนะธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมนะคะที่มีพลังงานขึ้นมาในตรงนี้นะ จะเป็นคนมีเสน่ห์มากๆค่ะแล้วก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงด้วย ที่จะมีพลังงานขึ้นมาดูนะคะว่า ลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย เป็นคนมีเสน่ห์น่าค้นหาค่ะ The Star โอ้สุดยอดของความมีเสน่ห์ค่ะในตรงนี้ ก็คือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ อาจจะมีคนรุมล้อมเขาเยอะมี เขาเรียกอะไรเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะอ่ะในตรงนี้ก็จะทำสร้างความวุ่นวายใจให้กับชาวธาตุไฟค่ะ Wheel of Fortune โดดเด่นใน คนไกลคนที่อยู่คนละที่คนละถิ่นกับชาวธาตุไฟนะเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเป็นไปได้สูงมากๆ9ไม้ค่ะ Queen of Pentacles Nine of Swords โดดเด่นในเรื่องของการเดินทางก็เหมือนกับคนคนนี้มีเรื่องของการของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องคุณกับเขาอาจจะอยู่ไกลกันอาจจะเหมือนกับว่าอาจจะได้โทรติดต่อคุยกันหรืออาจจะได้สื่อสารกันเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเนาะเพราะว่าด้วย ความห่างกันระหว่างคุณกับเขาที่มีพลังงานขึ้นมาแต่เขาจะเป็นคนจิตใจดีนะคะคนคนนี้แต่ความมีเสน่ห์ของเขาเนี่ยเป็นคนมีเสน่ห์มากๆใครได้คุยใครได้ดีลด้วยแล้วอ่ะก็อดที่จะหลงรักหลงแอบมีใจกับให้เขาไม่ได้ค่ะคนคนนี้นะ คุณจะได้คบกับเขาแบบจริงจังไหมเอ่ย King of Pentacles ค่ะ5ถ้วย4เหรียญถามว่าได้คบแบบจริงจังไหมก็ได้คุยกันแบบจริงจังแล้วก็มีการแบบชาวธาตุไฟอาจจะรู้สึกว่า กังวลใจกลัวผิดหวังกลัวเสียใจค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่มิกาบอกเนาะแล้วก็เป็นเรื่องของเวลาด้วย The World ขึ้นมาค่ะเหมือนกับว่า คุณก็กังวลของเรื่องของเวลาที่ไม่ค่อยมีให้กันหรือว่าเรื่องของความห่างไกลในตรงนี้ก็เป็นอุปสรรคในปัญหาคู่ของคุณนะที่มันจะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจมีความหวาดระแวงกันเกิดขึ้นนะ Queen of Cup ค่ะ Nine of Cup ก็ถือว่า ถ้าคุยกันไปแล้วดีลกันไปแล้วเนี่ยเรื่องของใจก็สุดท้ายเราก็เผลอใจชอบเผลอใจแอบรักเขาไม่ได้เนาะในตรงนี้มีการคุยมีการพัฒนาความสัมพันธ์นะกันแบบจริงจังค่ะระหว่างคุณกับเขาถ้าได้พบถ้าได้คุยถ้าได้เริ่มต้นคุยแล้วเราก็ ตัดใจยากในตรงนี้มีการสานต่อความสัมพันธ์กันแบบจริงจังค่ะ โอเคค่ะเรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป The Tower ค่ะ The Magician 5ดาบ King of Pentacles นะคะ The Devil 4ถ้วย The World Nine of Cups 6เหรียญ 6ไม้ โอเคค่ะสำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนาะมันก็เหมือนกับว่า ความมีเสน่ห์ของเขาความมีเสน่ห์ของคุณมันกลายจะทำให้กลายเป็นปัญหาเป็นประเด็นในเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้นเป็นเรื่องของการตัดสินใจยากเป็นเรื่องของการไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ค่ะเหมือนอย่างที่มิกาบอกนะว่าชาวธาตุไฟคนโสดหลายๆในหลายๆคนอาจจะมีคนเข้ามาหาพร้อมๆกันนะคะทำให้ตัดสินใจยากเลือกยากนะในตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าคุยไปก่อนลองดูก่อนว่าใครที่จะถูกสเปคตรงไทยตรงใจที่สุดเนี่ยแหละค่ะที่มันจะทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในความสัมพันธ์นะส่วนคนโสดนะคะหลายๆคนที่เป็นการรอรัก return นะมันก็เหมือนกับว่ามีการพยายามปรับตัวเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เหมือนตัดสินใจที่จะกลับไปคบกันแบบปัจจุบันทันด่วนนะเหมือนกับว่าแค่เหมือนรอเขาติดต่อกลับมาค่ะก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับเขา ในตรงนี้ค่ะ เหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วใจอ่อนนะ เขาเรียกอะไรอะ สุดท้ายแล้วก็แอบหลงรักเขาไม่ได้ สุดท้ายแล้วก็แอบเผลอใจให้เขาไม่ได้อะค่ะ เป็นความรักลุ่มหลงนะ เป็นความรักที่เขาเรียกเป็นความหลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันนะคะอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวนะระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ แล้วก็มีเรื่องของอุปสรรคปัญหาที่จะต้องเจอเนาะที่จะต้องเข้ามาทำให้คู่ของคุณได้แบบฟันฝ่ากันนะคะก็บอกเลยว่าไม่ได้ราบรื่นตั้งแต่ต้นนะ แต่เป็นอะไรที่มันเขาเรียกอะไรได้ตรงใจคุณอะเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณรอสิ่งที่คุณต้องการหรือว่าคนที่คุณรอคนที่คุณต้องการนะคะยังไงแล้วคนคนนี้เข้ามาเติมเต็มให้กับชาวธาตุไฟนะแต่ถามว่าหวั่นใจไหมหวั่นใจไงเพราะความมีเสน่ห์ของเขาด้วยความมีเสน่ห์ของชาวธาตุไฟเองด้วยแล้วชาวธาตุไฟอะค่ะก็เหมือนตัดสินใจอยู่นะว่าจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้แบบจริงจังไหม ในตรงนี้ค่ะความรักความสัมพันธ์เป็นแบบช่วงเวลาที่ต้องศึกษานิสัยใจคอกันช่วงเวลาที่เป็นการปรับตัวที่เป็นการ ดูแล้วว่าสุดท้ายแล้วจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ได้แบบยาวๆไหมเป็นช่วงเวลาที่เลือกที่จะให้โอกาสกันนะคะเหมือนกับว่า คอย support กันหรือว่าคอยดูแล take care กัน ในช่วงเวลาของความสัมพันธ์ที่ระหว่างคุณกับเขาอาจจะ เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งได้คุยเพิ่งได้แบบ พยายามที่จะปรับ จูนทัศนคติหรือว่านิสัยระหว่างคุณกับเขาเนอะว่าจะไปกันได้มากน้อยแค่ไหนแต่ก็บอกเลยค่ะว่าหกไม้เข้ามายังไงแล้วมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์กันแบบจริงจังนะระหว่างคุณกับเขาคนที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟคนโสดค่ะโอเคค่ะสำหรับคนโสดชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนูนะคะในช่วงเดือนนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าจะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจเนอะจะมีเข้ามาพร้อมๆกันนะคะจนทำให้เลือกไม่ถูกตัดสินใจลำบากนะในหลายๆคนค่ะคนโสดได้พบได้เจอกับ รัก return คนเก่าๆกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งยังไงแล้วก็ขอให้คนโสดชาวธาตุไฟนะคะตัดสินใจเลือกตามที่ใจตัวเองต้องการเนาะแล้วก็ตามที่เสียงหัวใจของตัวเองเรียกร้องค่ะในตรงนี้ขอให้ได้พบได้เจอคนที่ใช่ให้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะคะและกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ